mombie
การตัดสินใจลาออกมาเพื่อเลี้ยงลูกเนี่ย
ค่ะ
หลายคนมองว่าเอ้ยเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกเต็มเวลา
อืม
ว่างนี่ไม่ได้ทำงานจะเหนื่อยอะไร
เหมือนจะสบายเลยจริงๆแล้ว
เหมือนจะสบาย
อ่า
แต่จริงๆแล้ว
คุณแม่หลายคนว่าลองเข้ามาเป็นแม่ดู
ใช่
ลอง
สักวันหนึ่งไหมคะ
อืม
ดูสิ
หรือครึ่งวัน
<laughs> แค่เอาลูกไปฝากไว้แค่
ลองดู สักครึ่งวันเนี่ยประเด็นสำคัญเลยของคุณแม่เคสนี้คือเรื่องของความเหนื่อย
เหนื่อย
อืม
เวลา
อืม
ที่เขาต้องอยู่กับลูกตลอดเวลาแล้วขาดการสนับสนุนช่วยเหลือ
ค่ะ อือหือ
ซึ่งเท่าที่ดูจากคำถามนะคะคุณพ่อซึ่งเป็นคนใกล้ตัวเนี่ยดูจะ support คุณแม่ค่อนข้างน้อยไปถ้าเรามองว่าทั้งวันช่วยอุ้มไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่แปลกเลยค่ะที่คุณแม่จะรู้สึกเหนื่อยเครียดแล้วรู้สึกไม่ไหวละ
อืม
มันเหนื่อยมากอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้นมเดี๋ยวร้องเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมเดี๋ยวได้เวลา
ครับ
อืม
อาบน้ำอ้าวเดี๋ยวได้เวลาอาหาร
อันนี้ส่วนตัวคิดว่าคุณแม่หลายคนเนี่ยอาจจะอยากให้คุณพ่อมาช่วยอยู่แล้วรู้อยู่แล้วอยากให้พ่อช่วยอะไรแต่อยากจะรู้ว่าวิธีพูดยังไงคะอาจารย์เพราะบางที
ใช่
จะคุยกับสามียังไงดี
แบบเธอมาช่วยหน่อยแต่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราอย่างเงี้ย
ดูแล้วคุณสามีอาจจะทำงานเต็มเวลาคุณแม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านคุณสามีกลับมาอาจจะอ้างว่าตัวเองเครียดนะไปทำงานข้างนอกเนี่ยยัง
อืม
มันเหนื่อยละ
จะให้ฉันมาช่วยอุ้มลูกดูลูกอีกเหรอ
อืม
ข้อตกลงเป็นสิ่งสำคัญต้องคุยค่ะว่าจะช่วยอะไรได้บ้างไหม
อืม อืม
สักครึ่งชั่วโมงเวลาทุ่มอ่ะเอาอย่างนี้ได้ไหม6
อืม
โมงถึงทุ่มเนี่ยเดี๋ยวแม่ดูเอง ป้อนข้าวลูกหรือป้อนนมทุ่มถึง 2 ทุ่มเนี่ยคุณพ่อต้องดูนะฉันไม่ไหวแล้วทุ่มถึง2
อืม อืม อืม
ทุ่มเนี่ยเพื่อที่ฉันจะได้มีเวลาไปอาบน้ำไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวต้องหาข้อตกลงร่วมกันคุณแม่ต้องกล้าพูดค่ะ
อื ม
แบ่ง
อืม
ใช
ภารกิจกำหน่ดเวลาขอบเขตชัดเจนแล้วแม่ก็อยากจะพักบ้าง
กำหนดเวลาเลยหรือเขาจะต่อรอง คุณแน่นอนคุณแม่ต้องเจอการต่อรองจากคุณพ่อถ้าเป็นคุณพ่อที่คุณพ่อไม่เหมือนกันนะคุณแม่แต่ละคนโชคดีไม่เหมือนกันนะคะพ่อบางคนเนี่ยแม่
อืม
ครับ
ไม่ต้องร้องขอ
อ่
อ่า
อันนั้นมันไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องโชคดีแบบนั้นอันนี้คุณแม่จะต้องสู้ละเพราะอะไรเนาะไม่ใช่คุณแม่ไม่รักลูกนะแต่คุณแม่จะไม่ไหว
า ค่ะ อ่าฮะ
ไม่มีใครสามารถทำทุกอย่างได้ดีทั้งหมดด้วยตัวเองคนเดียว
ใครที่แบบว่ารู้สึกมีปัญหาแบบนี้อยาก
แล้ว เคสนี้28ใช่ไหม
อยากตัดแคปชั่นนี้มาให้สามีดูได้ไหมคะอาจารย์ว่าแบบไม่ใช่ว่าความโชคดีของ
ใช่
inner มา
คุณแม่แต่ละคนจะเท่ากันใช่ไหมคะอาจารย์
ถูก การ สามีต้องฟังต้องรับรู้ต้องมาร่วมกันคิดแล้ว
อ่าฮะ
ต้องมีส่วนร่วมมาช่วยกัน
ว่าเฮ้ย ใช่เขาไม่
อือหือ
ดูแลลูกของเรา
ไหวหรือเขาจะต่อรองเฮ้ยการต่อรองอาจจะเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายจุดที่เป็นความพึงพอใจร่วมกันของสองคนมันจะเกิดถ้าเป็นวันธรรมดาอาจจะขอทุ่มถึง2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์จะเอาตรงไหนดี
อืม
อาจจะเป็นเปิดให้คุณพ่อนำเสนอฉันว่าช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะแต่ไม่ใช่แม่เก็บอะแล้วก็บ่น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 ไปแต่มองไม่เห็นเป็นรูปธรรมของการแก้ปัญหา
อืม อืม อาจารย์ถ้าเขาเคยคุยกันแล้วแต่ว่าพ่อไม่เห็นความสำคัญนะคะ
พ่อไม่เห็นความสำคัญอันนี้
เราพูดยังไงให้พ่อเห็นความสำคัญตรงนี้ดีคะ
คุณแม่เองอาจจะต้องบอกถึงผลเสียของการที่เขาเหนื่อยมากๆแล้วเกิดเห็นไหมเนี่ยฉันหลุดละ
อ่า อ่าฮะ
ฉันกรี๊ดละฉันไม่ไหวละฉันพร้อมที่จะระเบิดแล้วลูกก็อาจจะซึมซับไหมคะ
แล้วก็ระเบิดให้พ่อเห็น
ระเบิด
อันนี้ล้อเล่นนะคะ
บ่อยๆซ้ำ บ่อยๆซ้ำๆไปเนี่ยมันก็ไม่ดีกับน้องด้วยนะ
อ่า
อันนี้ตอบในฐานะคุณพ่อนะเห็นด้วยกับอาจารย์มากเลย
กับลูกด้วย ค่ะ
คือบางครั้งเนี่ยพ่อก็เห็นแม่ก็ทำเนาะแล้วเราก็รู้ว่าเป็นหน้าที่แต่บางครั้งเรื่องความเข้าใจ
ค่ะ
ของความเป็นสามีอาจจะไม่เข้าใจเพราะการเปิดใจมีโอกาสได้พูดคุยกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ได้เห็นว่าเราเหนื่อยแล้วจะส่งผลยังไงอยากให้แบ่งเบาอะไรไปบ้างจะช่วยให้ดียังไงกับลูกอันนี้ผมว่าลูกและครอบครัวจะทำให้พ่อเข้าใจแม่มากขึ้น
อ
หืรือถ้าสามีไม่เอาด้วยจริงๆไม่ถนัดจริงๆที่จะเลี้ยงลูกเป็นครึ่งวันหรือเป็นวันอย่างเงี้ยพี่ป้าน้าอาหรือใครที่จะมาช่วยเรา
ม อืม อืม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  อืม อืม
ลองช่วยกันคิดหรือเขาอาจจะมีคนในหมู่บ้านที่เขารักเด็กแล้วเขาพร้อมที่จะช่วยเลี้ยงสักครึ่งวันในวันเนี้ย
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
หรือว่าครึ่งวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะต้องมีทางออกบ้างไม่ใช่ว่าคุณแม่จะรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียวแล้วก็แก้ไม่ได้
ใช่ค่ะถือว่าคือต้องเปิดใจคุยกันแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าให้คุณพ่อเนี่ยอาจจะเป็นคนเสนอ
เข้าใจ
choice ว่าแบบถ้าแบบช่วยอุ้มหลังเลิกงานไม่ไหวอาจจะให้ช่วยตอนไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูก อ่า ใช
รว่มถึงว่าเน้นเรื่องอันนี้แอบเสริมนะคะเผื่อว่าเป็นทางเป็น choice จากคุณพ่อแม่เช่นแบบว่าเวลาคุยอาจจะคุยเน้นเรื่องของความสำคัญของคุณพ่อก็ได้เดี๋ยวนี้ก็จะมีบทความอันนี้เสียมเสียมแม่นะคะคือว่าเดี๋ยวจะมีบทความพวกที่แบบถ้าพ่อ
ค่ะ อืม
ช่วยเลี้ยงลูกจะส่งเสริมให้ลูกฉลาดขึ้นอย่างไรบ้างบทความในเพจนี้มีนะ
อ๋อจริงค่ะจริงเลยค่ะ
อินแต่ว่ามันมีงานวิจัยเยอะมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้หลายเว็บไซต์หรือว่าหลายเพจเนี่ยเริ่มเอามาเล่นกัน บางทีถ้าเกิดพ่อเห็นความสำคัญของตัวเองมากกว่านี้ว่าข้อสำคัญกับลูกยังไง
อืม
อาจจะช่วยทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเต็มใจหรือว่าอยากจะช่วยให้มากขึ้นได้นะคะ